ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
กำลังฟังคลิปปู่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
สิมา เสี่ยเอกฝันเด้เมื่อคืนนี่
ครับ
มันฝันเด้
ฝันว่าไงครับ
ฝันว่าตำรวจจับเสี่ยเอก
ฝันคือกันเลย
สิว่าอัน แต่ว่า
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
กำลังฟังคลิปปู่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
สิมา เสี่ยเอกฝันเด้เมื่อคืนนี่
ครับ
มันฝันเด้
ฝันว่าไงครับ
ฝันว่าตำรวจจับเสี่ยเอก
ฝันคือกันเลย
สิว่าอัน แต่ว่าบ่อัน ถามว่าสิมาจับ จับว่าหยัง ว่าบ่มีความผิดหยังแหม เลยจับเสี่ยเอกไป แต่ว่า ไปโลด อันเอก เดี๋ยวสิไปประกันตัวทีหลังเลยว่าจั่งซี้นะ ให้เพิ่นจับไปว่าซั่น
สิบ่มี 19 ติครับผม
บาดนี้ฝันว่าเขามาจับ อันผิดกฎ มีอันของผิดกฎหมายว่าซั่น วันเลยว่า โอ้ ดีอยู่ เพิ่นบ่มาตรวจในกระเป๋าอันว่าซั่น วันเลยเอาไปเทลงโถส้วมเสี่ยเอก แล้วก็กรวดน้ำลง ว่าของเสี่ยเอกถูกจับว่าซั่น เขามารวบตัวไปเลยว่าซั่น เสี่ยเอกอายุจักปี 31 32 บ่ค่ะ นั่นล่ะ ว่ากะ แต่ว่าฝันบ่รู้ว่ามาจับอยู่ไสเสี่ยเอก จำบ่ได้ว่ามาจับอยู่ไส แต่ว่ารู้ว่าตำรวจมาจับ อันนี้บ่ได้เว้าความฝันสู่กันฟังเนาะ
ครับ
เสี่ยเอกก็ฝันคือกัน
ครับ
ฝันว่าตำรวจมาจับแม่นบ่
ครับ
ตำรวจสิบ่ 191 นี่บ่ ปู่ยังเว้าอยู่ 191 เนาะ
ครับ
ก็คืออันม้าแดงปู่ ปู่สิเอา 1911 เด้เสี่ยเอก ทะเบียนรถปู่น่ะ พ่อสิเอาอันเลข 1191 อีหยังน่ะ ปู่ว่า ปู่ว่าเสาร์ 15 เสาร์ 19 แม่นบ่เสี่ยเอก
ครับ
เสาร์น่ะ เสาร์ 19 เสาร์นี่ก็คือเลขออกวันเสาร์ เสาร์นี่คือวันที่ 16 16 16 ก.ค. เลขออกวันเสาร์เด้ ปู่เลยว่าเสาร์นี่ เสาร์นี่ 19ว่าซั่นเสาร์น่าจะออก 19ว่าซั่น
อืม
เสาร์จะออก 19ปู่ว่า แล้วให้แม่นักน้อยน่ะ เอาอันกาวติดแมงวันน่ะ ไปติดเลข 19น่ะ
อืม
ติดอยู่บ้านแม่นักน้อย
อืม
แล้วค่อยเอามากองฉลากสิเอก
ครับ
บ้านแม่นักน้อยน่ะ บ้านนักน้อยน่ะ สาหนึ่งสามโตสิเอก
อืมหนึ่งสามตัวพี่น้อง
เพราะเอกเจเกิด
บ่ต้องซื้อยากเลยครับ
แม่น 3113สิเอก บ่แน่เด้ วันจะเกิดพ.ศ. 31
ครับ
แล้ววันนี้อั่นเสาเนาะเสาหนึ่งปกติเสา15ต้นเด้สิเอก
เสา15ต้น
แม่น
ฝนตกแห้งพี่น้อง
วันสิสรุปตัวเลขให้พี่น้อง FC เพิ่นฟังเนาะสิเอกเนาะ
ครับ
คือ
ฝนตกแห้งจังเลยพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจกัน เพื่อบ่พลาดข่าวเด็ด
แม่นค่ะ วันที่เฮ็ดตัวเลขออกมา อันนี้ตัวเลขที่มันเฮ็ดออกมาสิเอก
ครับ
อันนี้คือเฮ็ดตัวเลขออกมาซื่อๆแต่บ่ทันได้สรุปว่าตัวใด
ครับ
แต่ว่ามันอาจจะอธิบายให้ฟังก่อน
ครับ
บ่แม่นว่าเลขหลายตัวได้สิเอก
ครับ
เขียนออกมาให้เบิ่งคร่าวๆก่อนว่า
อืม
อันที่ปูออกมาคือมีตามนี้เนาะสิเอกเนาะ
ครับ
แล้ววันนี้วันจะมากระจายตัวเลขให้เบิ่งว่า วันมักตัวใดเล่นตัวใดสิเอกมักตัวใดเล่นตัวใด
ครับ
ก็คือปูบอกก็สิมี19
ครับ
เอาอย่าลืมกลับนะเนาะ91 16
เฮ้ย FC ไปกลับเอง
แม่นค่ะ คือ 61แล้วก็
นี่จะไรครับ เสี่ยเอกเน้นก็มี19กับ684เท่านั้นเสี่ยเอกเน้นๆเลย นอกนั้นธรรมดา
กลับก็สิหลายตัวมาสิบ่ต้องกลับแม่นบ่
ครับ ครับ
ให้เพิ่นกลับเองเนาะ
ครับ
19 91 16แล้วก็60นี่เนาะสิ
ครับ
90แล้วปู่ก็เว้า11บ่84เนาะ
ครับ 60นี่เป็นเลขตัวเก่าก็บ่แน่ก็จะอาจจะออกได้อีกครับพี่น้อง
วันฝันได้28จังซี่อยู่ในหมากอยู่ในหมามืดปู่เด้284
28เขาอ่านแล้วครับ
284วันฝัน
หาซื้อยากมัน28กับ79ครับซื้อยาก
79คือยากเฉย
ยากครับ FC หาซื้อบ่ได้ FC ว่ะ
บ่
79กับ28
นี่เสียเอก
เคยกระบุงใจก็ดังมันจะใส่ ช่วยไปทาง FC มั้งครับ ครับชัดแจ๋วเลยเพื่อนแคปหน้าจอไว้เลยครับเด้อจะด้วยผ่านตัวเด็ดๆนะครับเนาะมี16 19 60 90 15 59 79นะครับเนาะแล้วก็284 21 570 519 940 28ครับพี่น้อง
ค่ะ
อย่าลืมไปหาจับสลากกินแบ่งกันนะครับเนาะเพื่อสิ่งรางวัลไปนำกันรางวัลที่หนึ่งมาฝากพี่น้อง FC ครับผม
เมื่อกี้นี่เสี่ยเอกเพิ่นถามว่าสิซื้อตัวใดว่าซั่นน้องหั่นอาหารน้องวังเวียนนั่น
ครับ
วันนี้ว่าขี่รถคันใดมาซื้อคันนั้น
ครับ
6241
ครับ
ออกตัวใดบัดนี้เสี่ยเอก
ออกนี่เต็มๆครับ
อันนี้แนวทางวันที่16เนาะ
62 ครับ
ลืมแล้วนะยังก็
มื้อนี้เสี่ยเอกก็ได้ค่าอาหารแล้ว ออกงามเลยพี่น้อง อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลยครับเด้อ ถืกไปนำกันงวดนี้ครับ เอารางวัลที่ 1 มาฝาก ส่วนสำหรับที่ว่าสิถามอันท้ายรางวัลที่ 1 สิเป็นตัวใดจั่งไปสิถามให้เนาะครับเนาะ
ค่ะ บัดนี้
วันที่ 16 ครับ
ค่ะ อันนี้ของแนวทางที่ 16 เนาะค่ะเนาะ บัดนี้แนวทางสำหรับมื้อนี้เสี่ยเอก แนวทางสำหรับมื้อนี้เนาะ
ครับ
จนฮอดตอนแลง แนวทางสำหรับวันนี้ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่เสี่ยเอก
14 มื้อนี้เจ๊วันก็ได้มาสรุปให้แล้วนะครับเนาะ ไปหาซื้อไว้ก่อน เดี๋ยวบ่ทันครับ เสี่ยเอกจองไว้แล้ว เน้นๆ มี 19 หรือ 191 ครับ
ค่ะ
กับ 684 ก็ซื้อกันไปมาครับ อาจจะเป็นเลขสามตัว
เสี่ยเอก เสี่ยมีแนวทางอีหยังนอกเหนือจากนี้บ่
ตามนี้เลยครับ
ตามนี้เนาะ
ครับ
นี่ค่ะ เออ อันรถอันที่ว่าสตาร์ทบ่ติดทะเบียนหยังก่อน มื้อนี้
64 ครับ
64 43
ครับ เอาเป็นอาหารไว้วันเลย
64 43
63 ออกอยู่ตลอด
แต่ว่าแน่ 64 กับ 43 กับ 63
ครับ
นี่แหละค่ะ
จัดเล่นสามตัวครับ
สำหรับแนวทางมื้อนี้ก็
ครับ
ก็คือเล่นจนฮอดรอบดึกได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ เมื่อกี้นี่ออกไปแล้ว เรียกไปเสก 39 บ่
ครับ 39 ออกแล้วก็ออกดีคือเก่า
39 กับหยัง 62 บ่
ครับ
39 กับ 62 เนาะ ออกไปเมื่อกี้
ครับ
แล้วมื้อเช้านี่ออกอันใดก็เสี่ยเอก แต่เช้า
เสกบ่ว่างเด่นเลย
บ่ อันมันก็ถืกอยู่ ออกทะเบียนรถเท่านี้ล่ะ
ครับ
21 21 กับ 42 เสี่ยเอก นี่ล่ะ อยู่ในนี่ล่ะ
ครับ
421 นี่ล่ะ กับ 6241 ออกไปแล้ว นี่เด้อค่ะ
ครับ
แนวทางมื้อนี้
ครับ ขอบคุณแนวทางเจ๊วรรณหลายๆ นะครับ มื้อนี้นะครับเนาะ อย่าลืมเอาไปเล่นกันนะครับ มื้อนี้นะครับเนาะ อาจจะเป็นอาหารรายวันนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับผม สำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกขอลาไปก่อนนะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ